Mazda 2 สีเขียวเหนียวซับของแต่งครบๆล้อท่อเบรกเบาะจุกๆไปเลยครับผม
ที่สำคัญกว่านั้นนะครับผ่อนแค่เพียง 8,000 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR อีกครั้งนะครับ เห็นรถที่อยู่ข้างหลังนี้เราไม่ได้เอามารีวิวแต่อย่างใดเราเอามาขายครับผ่อนสบายๆแค่เพียงเดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นครับ กับรถคันนี้ครับ
Mazda 2 ปี 2015 ครับ เป็นแฮชแบ็กเครื่อง 1.3 เบนซินครับผม
เยี่ยมครับ เป็น gen ที่เท่าไหร่แล้วฮะ
เป็น gen ที่ 4 ครับนี่ไง
นี่แม่นเป๊ะสคริปต์แต่ละคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมในไทยเห็นแค่2 gen เท่านั้นคือ gen สีเหลืองคันนู้นนะครับ แล้วก็มาเป็น gen สีเขียวคันนี้ทำไมในไทยเห็นแค่2 gen จริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นมันออกมาแล้ว2 gen ไอตัวนี้เป็น gen ที่4แล้ว ในไทยเขาเรียกว่า gen อะไรรู้ไหมเขาเรียกว่า gen แบบ Skyactiv
อ๋อ
นี่คือ gen Skyactiv นะครับทำไมรถคันนี้ดูหน้าตาไม่เหมือนรถในไทยเลยครับ สีนี้คือสีอะไรครับ เป็นสีเดิมโรงงานหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ สีเดิมโรงงานเป็นสีบอลครับผม
อ๋อ แสดงว่ารถกลับสีมาเนื่องจากความชอบของเจ้าของเก่าโอเคงั้นเรามาดูของแต่งกันบ้างดีกว่านะครับ
ใช่ครับ ใช่
อันนี้มีของแต่งอะไรบ้างครับรถคันนี้ครับพี่มาครับ
มีฝาคาร์บอน
ครับ
Kevlar ครับ
ครับผม
แล้วก็กระจกคาร์บ square ครับ
กระจกครับสควยนะฮะ
<laughs> คาร์บ square พอพี่ มาพร้อมกับล้อ TC รัดยาง AD08 ครับ
โหนี่ยาง soft นะครับ ไปทางไหนก็เกาะเหนียวแน่นหนึบนะครับ แต่อาจจะต้องหนีน้ำนิดนึงนะครับอาจเจอน้ำก็อาจจะเหนียวไม่มาก
หรือที่บ้านก็เรียกว่ารื่น
ลื่นได้ครับ สีสวยนะครับ สีนี้นะครับ
ครับผม
ถ้าจริง ๆ แล้วผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันเห็นหรือเปล่า แต่ว่าตัวจริงมันจะเขียวออกเขียวขี้ม้าหน่อย
ใช่คล้ายๆเขียว
แต่ว่าจะมีประกายบอลนิดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ผมว่าสีนี้สวยนะ ผมว่าสีนี้สวยนะครับ มาดูทางด้านท้ายบ้าง อันนี้ก็เป็นรถเดิมๆนะ รถเดิมๆเลยนะครับ เรื่องชนไม่มีคันนี้มีท่อชุดหนึ่งและรถทรงแม่งพอดีเป๊ะเลย หมายความว่าเขาเรียกว่าทรงมันได้อะความสูงความเตี้ยอะไรของมันมันเป๊ะหมด คืออย่างนี้ผมมาชอบเปรียบเทียบว่ารถกับผู้หญิงเพราะเป็นสิ่งที่ผมชอบและคลั่งไคล้มันตลอดเวลา
ครับผม
นะครับทั้งรถแล้วก็ผู้หญิง ผมกำลังเปรียบเทียบรถให้เหมือนผู้หญิงว่าผู้หญิงที่เตี้ยไม่ใช่ไม่สวย
ครับ
ถูกไหม
ครับผม
ผู้หญิงที่เตี้ยถ้าแต่งตัวให้ดูดีแม่งดูดีนึกออกไหม
อ่า ครับผม
ผู้หญิงที่สูงปิ๊ดปิ๊ดสูงกว่าผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยฉะนั้นแล้วของพวกนี้อยู่ที่การแต่งตัวด้วยรถคันนี้อาจจะดูป้อมๆสั้นๆอวบๆหน่อยมันก็เป็นสไตล์ที่ผมชอบ
อ่า สไตล์ <laughs> สไตล์รถเหรอะครับ
ผมชอบนะแบบนี้ ครับผ
<laughs>
ม <laughs> เดี๋ยวดูต่อมาครับ เราเปิดเข้าไปดูภายในกันบ้างครับพี่มาครับ
ได้ครับ
จะเข้าไปนั่งเลยครับพี่มาร์ครถคันนี้เป็นเบาะอะไรครับพี่มาร์คครับ
เบาะ Recaro SR4 ครับพี่
อ๋อสวยมากนะ อันนี้
ใช่
ผมว่าสวยมากนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูหน่อยครับลองสตาร์ทดูหน่อย
ได้ครับพี่
หลายๆท่านถามมาครับเมื่อกี้พิมพ์มาทางด้านล่าง ถามมาเลยหมดเลยครับว่า
ครับผม
คุณมาร์คครับรถคันนี้เป็นตัวท็อปไหมฮะ
เป็นตัวท็อปครับ
อ๋อรถคันนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงครับทำไมครับ
พี่อย่างเงียบดิ
รถนี้วิ่งเท่าไหร่แล้วครับพี่มาร์คครับ
วิ่งได้ประมาณ120 140ได้ครับ
มันก็จะไม่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ไอ้สัส
อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ไอ้เฮียเขาถามว่าวิ่งมาเท่าไหร่แล้ว
อ๋อ 78,000 ครับพี่
เฮ้ยจริงๆวิ่งไม่เยอะนะ 78,000 เองนะ
ใช่ วิ่งไม่เยอะครับปี 2015
อ๋อวิ่งไม่เยอะงั้นเรามาดูกันหน่อยไหมครับว่า
ใช่ครับใช่
body มันสวยไหมเอ่ยมาดูมาพี่มาครับ
ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินเสียงแบบนี้เปล่าครับเสียงฮึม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 ไหนลองเบิ้ลลองเบิ้ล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 หน่อย พอแล้วครับได้สัตว์เบิ้ลสลอบตัดเลยเฮีย เรามาดูถึงเรื่องภายใต้ฝากระโปรงมากดีกว่าครับ
ครับผม
อันนี้เป็น pure carbon นะครับของอากานะนะครับ
ใช่ครับ
ยกนี่ขึ้นก่อนนี่ครับอันนี้เป็น pure carbon นะครับของอากานะนะครับผมเคยพูดไปในหลายคลิปต่อหลายคลิปแล้วว่าภายใต้ฝากระโปรงนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่จะเป็นสีด้านเสมอนะครับอันนี้ก็คือเดิมทีเป็นสีเทานะครับอันนี้ก็เป็นสีเทาด้านนะครับอันนี้ผมตัดสรุปได้เลยว่าอันนี้ไม่ชนแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าชนเนี่ยไอ้พวกนี้
ครับ ใช่
marking อะไรพวกนี้มันอยู่ไม่ครบแน่นอนนะครับเห็นไหมไอ้ที่สีเหลืองๆพวกนี้ครับ
อืม อ๋อ
นึกออกไหมมาร์คอันนี้อยู่ครบแน่นอนนะครับคันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ของ
ครับ
Mazda เรียบร้อยครับรถนี้ของแต่งครบครับไม่ว่าจะเป็นเบรกเป็นเบาะนะครับเป็นล้อเป็นท่อครบมาหมดแล้วนะครับราคาคันนี้อยู่แค่เพียง
ล้อเป็นท่อ 389,000 บาทครับผม
เท่าไหร่นะครับ
389,000 บาทครับ
นี่คือตัวท็อปนะเครื่อง 1.3 ตัวท็อป
ใช่ครับ
เป็นตูดสั้นที่เรียกว่าแฮชแบ็ก
แฮชแบ็ก
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ราคาเพียง
389,000 บาทครับ
ถูกมากๆเลยนะครับแต่ถ้าท่านฟังแล้วยังถูกไม่พอนะครับผมมีส่วนลดให้ประจำเดือนพฤษภาคมนี้อีก 10,000 บาทเหลือเพียง
379,000 บาทครับผม
ผ่อนแค่เพียงเดือน 8,000 บาทครับถ้าชอบนะครับโทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ และถ้าอยากดูรูปหลายๆมุมของรถคันนี้นะครับเข้าไปดูที่นี่ได้เลยครับ Facebook ของเราและอย่าลืมกด Subscribe ในช่องของเราด้วยนะครับ DCAR Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากน้องมาร์คครับ
ครับผมเซลมาร์คดีคาครับ เบอร์ 065 558 5888 ครับผม
ขอตัวลาครับเจอกันใหม่คันหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ